เฮ้ยเพื่อนได้กี่ลังแล้วว่าเราอะ
เออเราได้สามแล้วสามขวดแล้ว
พอแล้ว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 
สามขวดแล้ว
ไว้พรุ่งนี้ไว้พรุ่งนี้ค่อยหาใหม่พอแล้วพอแล้ว
เออ ใส่อีกจักบังนะวะ เอาอีกจักบังนะโหดๆนะนะจักหน่อยหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ให้ให้สุปิงให้สุปิง
เข้าใจไหมเอาบ่เอาบ่สองคนนี่เอาบ่โอ้
ใครใครเนี่ย
ใส่ให้โซ่ปิ่งคือคนไหน
นี่ไงคนนี้ที่เขาทำคอนเทนต์ไง
เทนไหน
คอนเทนต์ไปชอบไปร้านนู้นร้านเนี้ย
อ๋อ
ที่แบบขอของฟรีได้ไหมอย่างเงี้ย
อ๋อคอนเทนต์
อืม
เอาบ่เอาบ่เอาบ่ หาแบบ
เนี่ยเอาโอ
เฮ็ดเฮ็ด บ่บ่ปฏิเสธบ่บ่คุยบ่คุย
้
อันนี้ชื่อหยังเนี่ย
อหมวยอหมวย
เอาหมวยบ่เอาบ่
เออเออเอออหมวยอหมวย
เอาบ่จัดการเนาะ
อืม
ปื๊ดไป
เอา เอามึงออกแค่อย่างมา
จักกูคิดบ่ออก คิดบ่ออกคิดบ่ออก เอาไผเอาไผ มีแนะนำบ่วะ อันนี้พูดอะไรเนี่ยบอกอันนี้ไล่ขายของแล้วเนี่ย หาผมดูหาผมดู
ขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมกัน
หน่อยนะ ก็ลองวน เอาบ่นี่เอาบ่นี่เอาบ่เอาบ่นี่นี่นี่
โอ้นกยูงอีกแล้วอืมไป
เออเอาโอ้โอ้ถอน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  เออเออบ่บ่
เศร้าเศร้าเศร้าพบกันพรุ่งนี้นี่สิ
เอ้ย
ขอบคุณที่สนับสนุนเราในค่ำคืนนี้ขอให้
เฮ้ยเขาเขากำลังขาขึ้นเขากำลังขาขึ้น
เออเขาอยากไล่เขาแล้ว
นี่เดี๋ยวเขาบอกไปไปไปอยู่นี่เด้
ไปไปไหนก็ไปเพื่อนมา
บอกว่าไปอันแข้งไปแข้งนะ คำเนยมัน search หาไม่ได้ search ไม่เป็น นกยุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ให้
คำนี้ บอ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 กูอยากกูตายบอบอบอบโอ้ยนี่นี่นี่กูอยากกูตายกูอยากกูตาย
นวดให้ก็ไม่เอา
บอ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 
จัดกระดูกให้ผมดูมาบ่อยมากเลย
โอ้ยันตายยันตาย คนอุดรโนดตายมาแล้วคนหนึ่งน่ะมึงเห็นบ่ในข่าว
อืม อืม
ใช่ล่ะ พูดอะไรวะ
ก็ปีถอปีท้อ
เออจังน้อยเขาโลภมากไหม เขาโลภมากเขาโลภมาก มีแต่พูดเบิ่งเขาเจ้าหน่อยๆวะ
เออมืออื่นยังมาไหมห้วย
เอาผู้ใดวะ
กระตามมึงถอกใส่
เอาจักหน่อยนึง พอได้ค่าน้ำ
โอ้โหมันได้แล้วนะมันเยอะเกินแล้วนะ
ไม่
แต่นี่อย่างแน่นี่ตู้เย็นนี่